ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา ทำห้องน้ำ ในสวนกัน ตรงนี้ที่วางเสาไว้จะเป็น คร่าวๆละเขตคร่าวๆ1.50 เมตรคูณ2 เมตรฮะแล้วก็ ตรงนั้นกำลังขุดบ่ออยู่ ไป ลุย ร้อนมาก
สวัสดีอีกครั้งนะครับ เหตุเกิดจาก แม่บอกว่าอยากได้ห้องน้ำในสวน ทีนี้ประเด็นคือมันไม่มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเลย ก็เลยต้องมาขุดกับน้องสองคน ก็ไม่รู้จะทำยังไงไหมฮะ ไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรเลย ก็ มีจับหยิบจอบอะไรได้มาวัดวัดแล้วก็ ลุยกันเลย ดินช่วงแรกเป็นดินร่วนๆนะฮะ มัน ขุดง่าย ขุดง่ายมาก ก็ขุดกันไป ร้อนก็ร้อน อากาศน่าจะประมาณสัก 40 เป็นอย่างต่ำครับ ก็ขุด กันไปสักพักหนึ่ง ทีนี้แหละของจริง ดินเหนียวล้วนๆเลย ตรงนี้แหละครับ ดินเหนียว นี่เห็นไหม โอ้โห ดูอากาศด้วย ไม่มีร่มเลย สุดยอด แทบจะเป็นลม ก็ขุดไปสักประมาณ 30 เซนฮะ 1 ฟุต แล้วก็เนี่ย ดิน <laughs> อย่างเงี้ย จอบแทบขุดไม่ลง ก็ไม่รู้ทางไหนครับ ต้องขุดต่อเนาะ เป้าหมายคือ 3 บ่อครับ จะวาง 3 บ่อ ก็ขุดกันไปเรื่อยฮะ ตอนนี้มีลมบ้างนิดหน่อย แต่ก็ ร้อนนะ ร้อนเหมือนเดิมแหละ เพราะตรงนี้มันเป็นกลางทุ่งอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรบังเท่าไหร่ ขุดมาได้สักพักฮะ ก็ เริ่มลึกแล้ว ตอนนี้ก็ให้น้องลงไป ขนดินขึ้นมา โกยไป นี่นะฮะ สู้กับแดดเงี้ยฮะ <laughs> แทบเป็นลม
โอเค ตอนนี้บ่าย 3 เมฆฝนมาจากไหนไม่รู้ ช่วยได้มาก <laughs> นึกว่าจะร้อนตายซะแล้ว อันนี้ขุดไปแล้วครับ 1 เมตร หรือเปล่า หรือมโน มา ลุยกันต่อ
โอเคครับ เริ่มลึกแล้ว เมื่อกี้มีคนมาบอกว่า ให้ใช้แกลบ รองนะฮะ รอง เวลาเราวางบ่อลงไปเสร็จแล้วนะ ใช้แกลบเทลงไป เขาบอกว่าส้วมมันจะไม่เต็ม แล้วก็ อีกคนนึงก็บอกว่า ให้ใช้ หินกรวด หินผสมปูนนี่แหละ เทลงไป อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
โอเคครับ ลึกประมาณนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ 10 โมงแดดร้อนมาก แล้วก็ บ่ายๆฝนตกหนักมาก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มาขุดต่อจนเสร็จ ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้ว โอเค
หลังจากขุดเสร็จนะครับ แล้วก็ไปซื้อวงบ่อมา ตอนนี้ของขึ้นทุกอย่างนะครับ จากวงละ100ตอนนี้เป็น120ไปแล้ว โอ้โหอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ของเนี่ย ก็ซื้อมาสี่วง ค่อยๆเลื่อนกันเอาลงเงี้ย สองคนพี่น้อง แล้วก็ ใส่กันไป ใช้ไม้เนี่ยฮะลองแล้วก็ ตั้งขึ้นมา แล้วก็เนี่ย
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งครับ ร้อนชิบหายเลย เดี๋ยวเอาท่อลงกัน ไป
ก็หลังจากเอาท่อลงเสร็จแล้วนะฮะก็เนี่ยเอาลงจะเอาลงหลุมนะ เผอิญว่ามันได้สี่ สามครึ่งฮะสามครึ่งก็เลยอ่ะสามครึ่งก็สามครึ่งเอาลงไปนี่แหละ ใช้วิธีการใช้ไม้เนี่ย เป็นไม้หาบครับ แล้วก็มัดสองฝั่ง แล้วก็จับมา พาดไว้
บบึม
ก็เมื่อกี้ฮะนี่ ไม้มันพลิกลงมาแล้วก็ มีเสียงนิดหน่อย ไม่เป็นไร เราก็ทำกันต่อ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงทีละฝั่งฮะ ค่อยๆคลายเชือกแล้วก็ มัดไว้ แล้วก็ ลง แป๊บเดียวฮะ เรียบร้อย ง่ายด้วย ไม่เหนื่อยด้วย ก็ทำง่ายฮะทำเนี่ยวิธีนี้แหละ น้องก็ จะได้ไม่ใช้แรงเยอะนะ หลังจากเอาวงบ่อลงเสร็จแล้วนะฮะ ก็มาเตรียม ตีแบบเพื่อเทปูนกัน ก็ตอนนี้น้อง ป่วยครับ ไข้แดด รับประทานเรียบร้อย ไม่รอด <laughs> ผมก็เพิ่งป่วยหายป่วยนะจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคึกอะไรตอนหายป่วยนะ ก็ทำไปเรื่อยฮะ เนี่ยแดดร้อนๆ น่าจะ 43 ครับตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ยังดีที่มีลมบ้างนิดหน่อย อันนี้ไม้ วางระดับตามที่ วัดระดับน้ำไว้นะฮะ ไอเสา4ต้นเนี่ย ขอบๆเนี่ยคือขึงเชือกไว้เรียบร้อยละ แล้วก็แค่เอาไม้ลงไปในดินแล้วก็ปรับให้มัน เสมอเชือกแค่นั้นเอง ก็เดินไปเดินมาฮะ อยู่คนเดียว
โอเค ตีแบบเสร็จแล้ว ถักไม้ไผ่เสร็จแล้ว เฮ้ย เหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเทปูนกันนะครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเทปูนกัน อันนี้สั่งมาอย่างละคิวครับทรายกับหิน ตัดมาตอนเทเสร็จเลยแล้วกันฮะ ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย ต่อไปเราจะไปทำโครงกัน เดี๋ยวไปทำที่บ้านกันนะ ลืมบอกไปว่าตอนที่เท พื้นนะฮะผมได้วาง จุดยึดไว้ด้วย 6 จุด ไม่ใช่4 6 จุด แล้วก็วางท่อไว้เรียบร้อยแล้ว ก็วัดความกว้างมา แล้วก็ หาความสูงฮะ ตามที่พอใจเลย ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีอะไร แค่ชอบรูปทรงมัน แม่บอกว่า เออ เอาอันนี้แหละ แม่ชอบ ก็เลยทำเลย ไม้ก็เป็นไม้ที่มีอยู่ในบ้านฮะ ทำไป ตัดเสร็จวัดเสร็จเอาน็อตยึดแล้วก็ขัดครับ ขัดให้มันลบเสี้ยนมันหน่อย ก็ใช้ลูกหนู 4 นิ้วฮะ กับ ใบขัดกระดาษทรายที่เป็น ชั้นๆอ่ะ เบอร์หยาบๆหน่อย ค่อยๆขัดไป ก็ ช่วงนี้ก็สบายหน่อยฮะ อยู่ในร่ม ไม่เจอแดดเท่าไหร่ โอเค พอขัดเสร็จแล้วฮะ ก็ เอามาทาสี เป็นสีน้ำมันสีดำครับ ให้มันรู้สึกเหมือนเหล็กนิดนึง จะได้มองแล้วแข็งแรง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คิดเอาเอง <laughs> ก็นี่ครับ ทาไป ทาให้ทั่วฮะ 2 รอบ โดยเฉพาะจุด ที่ยึดกับปูนฮะ ทาหนาๆอะไรแล้วก็ใช้แรปพันไว้ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับ ขน เอาขึ้นรถไป มันๆนะคนเดียว ตัดมาตอนติดตั้งเสร็จแล้วฮะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายไว้ไม่ค่อยสะดวกถ่ายเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนรู้สึกจะยาวไปละ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ